18 หากเกิดความอิจฉา ให้ระวังใจตนเอง ไม่ใช่ความผิดเขา ผิดที่เราเข้าไปส่องชีวิตเขา 19 เล่นกับลูก คุยกับแฟน อยู่กับพ่อแม่ อย่าเอาแต่เล่นมือถือ 20 เห็นอะไรน่าสนใจสร้างสรรค์ แปลกๆ นำมาแบ่งปันกันได้เสมอ 21 บางวันลองวางโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน เพื่อพิสูจน์ว่าโลกโซเชียลไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต 22 คนชมก็ตัวลอย คนด่าก็ทุกข์ใจ เล่นแล้วรู้สึกไม่ดี ให้หยุดเล่นไปสักพัก